ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทักทาย เอฟ ซี วันนี้นะครับก็เป็นวัน อ ออกพรรษานะครับเป็นวันพระเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะสรุปชุด สามตัวบน จากแต่ละสูตรให้ได้รับชมกันเนาะ หลังจากที่ ลง คลิป หลายๆสูตรไปเรียบร้อยแล้วก็จะมี หลักร้อยที่ลงไปก็ได้ไปแล้ว มีหก แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ ส่วนสิบหน่วย สิบหน่วยก็ลงไปเรียบร้อย อ่า สิบหน่วยก็ลงให้เรียบร้อยเลขดับก็ลง <coughs> คลิปให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดสองตัวบน ชุดสองตัวบนถ้าเป็นชุดเต็มก็จะอยู่ที่ชุดนี้นะ แต่ผมจะตัดจากชุดนี้มาให้อ่า ให้เพื่อจะได้น้อยชุดลงเนาะ ถ้าสิบห้าชุดนี้ถ้าใครชอบก็จัดไปที่สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม อันนี้คือห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สามเนาะ อันนี้ก็คือชุด อ่ะ สิบห้าชุดเต็มที่คิดว่าน่าจะมา อ่าส่วนชุดสรุปชุดสรุปผมนะรอบนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ หลักร้อยผมขอวางไปที่เลข ตัวนี้หลักร้อยนะ หลักร้อยมี หก แปด เก้า ศูนย์ก็คือสี่ตัว หลักร้อยตามสูตรอ่ายังอันนี้คือยังไม่ตัดนะหลักร้อยหก แปด เก้า ศูนย์ ส่วนหลักสิบผมขอวางไปที่เลขนี้ตัวเดียว หลักหน่วย สี่ ห้า หก สามตัวนะหลักสิบวางเลขสองหลักหน่วยสี่ ห้า หก อ่ะตามนี้ ชุดสามตัว ชุดสามตัวบนนะ หก สอง สี่ แปด สอง สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ อ่ะ หกสองห้า แปดสองห้า เก้าสองห้า ศูนย์สองห้า อีกชุดอีกสี่ชุดก็จะมี หกสองหก แปดสองหก เก้าสองหกแล้วก็ ศูนย์สองหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองชุด มาอันนี้คือสิบสองชุด ชุดสองตัวบนอีกสามตัวบนนะ ส่วนชุดสองตัวบน สองตัวที่ให้ไปก็จะมี สองสี่ สองห้า สองหก สามชุดนี้ สองสี่สองห้าสองหก ชุดสามตัวบน สิบห้าชุด เต็งโต๊ด อันนี้สามชุด ชุดสองตัวให้สามชุด สามตัวบนให้สิบห้าชุด สิบห้าชุดที่ยังไม่ตัดที่คิดว่าน่าจะมาจริงๆ ก็อยู่ในชุดนี้ถ้าชอบชุดไหนก็ลองพิจารณาดูเอา นะหกสองสี่แปดสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสี่ หกสองห้าแปดสองห้าเก้าสองห้าศูนย์สองห้า หกสองหกแปดสองหกเก้าสองหกศูนย์สองหก มีแค่นี้จริงๆ ชุดสามตัวบน คิดว่าไม่น่าจะหลุดจากสิบห้าชุดนี้นะ เลขสวยนะรอบนี้เลขสวย เนาะก็ ลอง พิจารณาดูชุดนี้แต่ถ้า ใครจะตัด จะตัดจาก อ่า จะเอาสูตรนี้มาตัด อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถ้าใครจะเอาสูตรนี้มาตัดมันก็จะมี ชนแค่ สี่สอง ห้าสองไม่มีหกสองนะ สี่สาม ห้าสาม อันนี้คือชุด สองตัวบน มันก็จะมีแถมสี่สาม ห้าสามมาด้วย อ่ะเผื่อ เลขสองไม่มาชุดเด่นก็จะมาแค่ ส่วนชุดรองสองตัวบนนะผมฝากชุดรองสองตัวบนให้นะ รอง สองตัวบนที่รองไปก็จะมี สามสี่กับสามห้านี่ถ้าใครชอบชุดนี้นะ สามสี่กับสามห้า มาจากไหนก็มาจากสูตรนี้ อ่ะนี่สูตรนี้ที่ทำได้แค่สี่ชุด นะสี่ชุดก็จะมี สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสามเนาะเพราะว่ารอบนี้ตัวเลขเขาไม่ชนวิเคราะห์เลขเด่นหนึ่งพฤศจิกา ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปย้อนดูคลิป อ่าถ้าใครยังจำไม่ได้นะที่ถ้าไม่ชนแล้ว เขาจะมาเนี่ยอย่างรอบนี้นี่แปดสาม อันนี้ก็มาสองหกเห็นปะ นี่ เดี๋ยวนะผมขอเลื่อนไปฝั่งนี้นิดนึงตกขอบแล้ว <laughs> นี่สองหก อันนี้คือไม่ชนนะไม่ชนเขาจะจับคู่ได้เลย อ่ารอบนี้ รอบนี้ก็ได้อะไรเนี่ยเนี่ยศูนย์สี่ สูตรนี้น่ามองจริงๆนะ ศูนย์สี่ รอบนี้มาชนชนหกกับเจ็ดเขาก็มาที่เลขเจ็ด อ่ะงวดถัดมากลับมาเดินต่อกลับมาเดินต่อนะครับ เนี่ยสูตรนี้วิเคราะห์เลขเด่นหนึ่งพฤศจิกาอย่างเดียวของแต่ละปี อ่ะ สี่ศูนย์เนี่ยกลับมาเดินต่อ สี่ศูนย์มาบนล่างเลยศูนย์สี่ สี่ศูนย์เนี่ย อ่ะ ก็จะมีรอบนี้ที่กลับมาเข้าศูนย์สามแต่มันเป็นตัวโต๊ดศูนย์สามออกศูนย์สามเจ็ด นี่รอบเดียวที่เข้าตัวโต๊ด อ่ะหนึ่งพฤศจิกาปีหกสี่ ทำได้เด่นห้ากับหกชนกันเขาออกไปที่หนึ่งศูนย์หกของปีหกห้าปีที่แล้วออกหนึ่งศูนย์หก อ่า พอนำสถิติของหนึ่งพฤศจิกามาทำมันได้สี่ห้าแล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้สองกับสาม ก็จะจับคู่ได้สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม บังเอิญว่าเลขเด่นของผมได้เลขสอง วิ่งเงินล้านตัวเดียวก็คือเลขสองผมก็เลยให้ตัวนี้เด่นนะสี่สอง ห้าสองนี่ จับลอตเตอรี่ไว้เลยนะมันไม่น่าจะพลาดแล้วนะ <laughs> สี่สอง ห้าสองของผมเนี่ย x สี่สอง x ห้าสอง นะถ้าดูจากสูตรนี้นะ ผมเน้นย้ำให้สองชุดนี้นะ สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสามเป็นตัวรองเนาะ สิบหน่วยบนคิดว่าไม่น่าจะหลุดจากสองกับสามรอบนี้ นะสองกับสามแต่สามไม่ไม่ เอ่อ ไม่ใช่เลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านของเราได้เลขสองตัวเดียว <laughs> เน้นย้ำตัวนี้ เน้นย้ำตัวนี้ อืม แล้วก็มี อ่าชุดเด่นสถิติหวยวันพุธก็มาตกที่สอง สาม สี่ตัวเลขมีแค่นี้จริงๆสอง สาม สี่ยังไงก็ต้องติด ติด เอ่อ เลขเด่นวันพุธเนาะเอาห้ามาห้าไหม อันนี้เด่นบนเลยนะห้าก็มาห้านะ แปด เนี่ยมาแปดหลักร้อย เก้า มาหลักสิบ เจ็ดแปด เจ็ดแปดมาร้อยกับสิบ หนึ่ง มาสี่หนึ่งหนึ่งสิบหน่วย สอง หนึ่งสองสามสองมาอะไร นี่มาหลักหน่วย สองสามสี่ออกเจ็ดแปดสองอ่าเลข เลขวันพุธอ่าวันพุธสองงวดหลังเขาออกไปที่หกห้าสองเนาะหกห้าสอง แล้วก็ วันพุธที่สิบหกเดือนแปด ปีเดียวกันปีนี้ออก เจ็ดแปดสองอ่ะ ถ้าเขาดึง หกกับสองหรือห้ากับสองหรือแปดกับสองมาอีกเออไม่แน่นะ เลขมันก็ไม่น่าจะหนีจากนี้แหละเนี่ยเนี่ยสองหรือสองจะอยู่หลักหน่วยอีกเหรอ เอามาอยู่หลักสิบดีไหม <laughs> อ่านี่สองสามสี่เป็นตัวเด่นเนาะ สูตรล่าสุดที่ลงให้เป็นสูตรหลักสิบหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองไม่มีสามนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะ ไม่มีสามนะครับ <laughs> มีแต่เลขสองเออ ฉะนั้นแล้วก็ ถ้าไม่ชอบตัวรองก็จัดตัว ตัวเด่นไปเลยนะเนี่ยเด่นสามชุด เด่นสามชุด ชุดเน้นมีสองชุดก็คือ สองสี่ สองห้า สองหกเป็นตัวรองนะครับ อ่าสองสี่สองห้าทำไมผมต้องเน้นย้ำตัวนี้ก็ มันก็มีอีกสูตรหนึ่งอ่าเดี๋ยวจะนำมาให้ดูว่าทำไมต้องเน้นตัวนี้ อ่าขอเป็นคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิป คลิปเน้นย้ำก็แล้วนะก็แล้วกันเนาะส่วน ส่วนสองตัวผมขอเน้นย้ำสองสี่สองห้าก็แล้วกัน สองหกเป็นตัวรองติดไว้ สามสี่สามห้าเผื่อเลขเงินล้านไม่มา <laughs> เผื่อกันเหนียว โอเคส่วนชุด สามตัวถ้าคิดว่าสองหกเป็นตัวรอง เราก็ จิ้มน้อยๆก็แล้วกันหกสองหก แปดสองหก เก้าสองหก ศูนย์สองหกแต่ถ้าใครชอบก็นำไปจิ้มได้ตามสะดวกตามสบาย ก็จะเน้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนี้ ก็ จะเด่นมากกว่านะแปดชุดเดี๋ยวขอ ขีดเส้น ให้หน่อย อ่ะ ผมก็จะเน้น ชุดนี้เป็นเน้น อ่า อ่ะชุดนี้เป็นรองก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดเน้น สิบห้าชุด เน้นแปด รองสี่ นะก็ตามที่ผมไล่ให้ดูแต่ละสูตรอ่ะก็เด่นที่สุดก็จะเป็นสอง สี่กับสอง ห้า วิ่งเงินล้านของเราตัวเดียวคือเลขสองแคนแคน แคนแคนนะอย่าลืมเลขวิ่งเงินล้านนะถ้าใครชอบจริงๆเนาะก็เป็นเลขสองนี่แหละวิ่งเงินล้าน วิ่งเงินล้านตัวเดียวแต่ถ้าใครไม่ชอบชุดสองตัวที่ผมสรุปให้นะ ก็สามารถไปจับจากสูตร ตัวนี้ได้อ่าชุดเต็มก็คือไปดูตั้งแต่คลิปแรกๆเลย นะก็จะมีสิบห้าชุดนี้แหละ นี่ <laughs> พอตัดออกมาแล้วก็จะเหลือแค่ สามชุด สองชุดเด่น นะสองชุดเด่นเน้นไปเลยสองสี่สองห้ารอบนี้ สองสี่สองห้า หลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยเดี๋ยวจะหาตัวเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งนะ อ่ะขอเป็นคลิปแบบ คลิป อ่าสรุปสุดท้ายแบบเน้นย้ำตัวเดียวแข็งๆกันแล้วกันถ้าใครจะรอคลิปนั้นนะชุดเดียววัดใจไปเลยชุดเดียววัดใจเดี๋ยวขอ ขอดูอีกทีหนึ่งอ่ะ วันนี้ก็เพิ่งจะยี่สิบเก้าอ่ะก็ยังพอมีเวลา ก็จัดชุดเต็มให้ก่อนอ่ะชุดเต็มก็คืออยู่ที่สิบห้าชุด ส่วนชุดเน้น เน้นเน้นหน่อยก็จะอยู่ที่แปดชุดนี้ เน้นหน่อยอยู่ที่แปดชุด เน้นแปดชุด นี่คือชุดรอง ชุดรองสี่ชุดนี้ สองหกรองไปหน่อย รองไว้ เลขเก้าเลขเก้าติดเลขดับนะ ถ้าใครชอบก็ ติดเลขดับสิบหน่วย อ่า ผมวางไว้หลักร้อย หลักร้อยมาได้ อ่าทำไมผมเอาเลขเก้ามา บอกว่าเก้า เก้าดับ เก้าดับเป็นดับสิบหน่วยนะครับ ดับสิบหน่วย ไม่ดับร้อยนะ <laughs> อ่าห้ามทิ้งเก้ามาได้หลักร้อย โอเค ตัวเลขก็ ตัวเลขรอบนี้ผมรู้สึกว่าเลขจะสวยมากเลยนะ เลขสวยนะ อืม อืม ไม่น่าจะ มองดูแล้วไม่น่าจะหลุดนะ ต้องมีติดอย่างน้อยสองตัวนี่น่าจะ น่าจะโอเคแล้วล่ะ แต่ละสูตรมันก็ชนกันอยู่ ประมาณนี้เยอะที่สุดแล้วล่ะ อ่า สูตรอื่น ชุดเด่นแล้วก็มีชุดอะไรอีก มีสูตรอะไรที่ เราจะเน้นอีกไหม ไม่มีนะ สูตรผมก็ไม่ได้ลงเยอะมากอะรอบนี้นะ เนี่ยผมก็เน้นให้สูตร สูตร วิเคราะห์เลขเด่นหนึ่งพฤศจิกายนนี่แหละ ตัวเลขสวย น่าจะมา น่าจะปังแล้วล่ะ บังเอิญมาชนกับสูตรนี้พอดี <laughs> บังเอิญมาชนกับชุดสองตัวพอดีเนาะ ก็ชนกันแค่สองตัว สี่สองห้าสอง ฟันไปที่ สี่สองห้าสอง ซื้อลอตเตอรี่ยังทันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหลักสิบเป็นเลขสองก็จับไปอยู่หลักหน่วยก็ได้ แต่ผมให้ผมมีเหตุผล <laughs> ให้มีเหตุผลเด้อ ที่จับหลักสองเออเลขสองมาอยู่หลักสิบนะ ผมมีเหตุผล <laughs> เหตุผลก็อยู่ในคลิปต่อไปก็แล้วกัน คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงอ่าสูตรหลักหน่วยว่าผมได้ตัวไหน อ่าหลักสิบผมได้ตัวไหน ทำไมต้องวางตัวนี้ไว้ อ่า เพราะตอนแรกผมมองว่าจะวางเลขสองไว้ที่หลักหน่วยหรือเปล่านะ บางคนก็ชอบหลักหน่วยแต่แต่ผมขอวางไปไว้ไว้ที่หลักสิบแทนก็แล้วกัน <laughs> บอกแล้วว่าอ้ายมีเหตุผล <laughs> สองสี่สองห้าสองหก เน้นย้ำสองชุด สองสี่สองห้า รอบนี้ปังกันทุกคน <laughs> แตกยกห้องนะครับ รอบนี้ เนาะชุดสามตัวมีสิทธิ์แตกได้ เน้นย้ำปังๆกันรอบนี้ พลาดมาสองงวดเนาะรอบนี้น่าจะ ชุดสามตัวก็น่าจะ น่าจะมาล่ะอ่าแนวทางน่าจะมานะ เลขศูนย์เลขศูนย์มันมีไปตรงเลขดัง เลขดังนะผมวางไว้หลักร้อย <laughs> เออเลขศูนย์ถ้าใครชอบผมวางไว้หลักร้อยนะไม่มีหลักสิบหน่วยนะเลขศูนย์ผม โอเคครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็นำไป พิจารณาเลือกซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับชุดสองตัวก็ มีแค่ชุดเน้นแค่สองชุด ลองตัวนี้อ่าแล้วก็ ติดปลายนวมไว้เนี่ยแค่นี้ <laughs> สำหรับรอบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมขอบคุณสมาชิก ที่ support ช่องตลอดมาขอบคุณทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ